คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวาไรตี้การทูตทางสถานีวิทยุสราญรมแห่งนี้ผมชนะเม้นเจริญดำเนินรายการคู่กับน้องทั้งสองท่านนะครับน้องมาร์คคุณศิริวัฒน์จรัสโชคแล้วก็น้องเบียร์คุณรัติกรวงศ์สุวรรณ สวัสดีน้องๆทั้งสองท่านครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับต้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้น สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังครับเมื่อครั้งที่แล้วเราได้นำเสนอการใช้หลักพิธีการทูตในการจัดมหกรรมกีฬาโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ซึ่งก็ทำให้เราทราบว่าการจัดงานนั้นได้ใช้หลักพิธีการทูตหลายอย่าง ซึ่งก็ทำให้งานประสบความสำเร็จตามที่ทุกท่านได้เห็นภาพข่าวในสื่อต่างๆมาแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงรอบปีที่ผ่านมาก็ยังมีเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญอีกมากมายที่ใช้หลักพิธีการทูตในการจัดงานเช่นเดียวกัน ซึ่งหนึ่งในเหตุการณ์นั้นแล้วก็ได้สร้างความอาลัยให้กับประชาชนทั่วโลกไม่เพียงแต่ชาวอังกฤษเท่านั้น นั่นก็คือการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายฟิลิปดยุกแห่งอดินบะระ พระราชสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งราชอาณาจักรครับ
ค่ะพี่ต้น ก่อนอื่นเลยนะคะ เบียร์ขออนุญาตกล่าวถึงพระราชประวัติของเจ้าชายฟิลิปดยุกแห่งเอดินบะระให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันก่อนค่ะ เจ้าชายฟิลิปนะคะ พระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในเกาะคอร์ฟู ประเทศกรีซ ในราชวงศ์กรีซและเดนมาร์ก ซึ่งแต่เดิมนะคะ มีพระนามว่าเจ้าชายฟิลิปแห่งกรีซและเดนมาร์ก เมื่อครั้งที่พระองค์ยังทรงเป็นทารก ราชวงศ์ของพระองค์ต้องเสด็จลี้ภัยทางการเมืองออกจากราชอาณาจักรกรีซ ทำให้เจ้าชายเจริญพระชันษาและได้รับการศึกษาในประเทศฝรั่งเศส เยอรมนี และสหราชอาณาจักร โดยอยู่ภายใต้การดูแลของพระญาติฝ่ายพระมารดา โดยได้เปลี่ยนนามสกุลแบบอังกฤษเป็น Mountbatten ซึ่งแปลงมาจากนามสกุลเยอรมัน Battenberg อันเป็นนามสกุลเดิมของฝั่งพระมารดาค่ะ จนเมื่อพระองค์นะคะเข้ารับราชการทหารในราชนาวีอังกฤษเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยวัย สิบแปด ชันษา ก็มีข่าวว่าพระองค์นะคะทรงเริ่มพระหัตถเลขากับเจ้าหญิงอลิซาเบธ ซึ่งขณะนั้น สิบสาม ชันษาค่ะ ในระหว่างที่พระองค์นะคะทรงประจำการในกองทัพเรือนั้น ทรงมีพระหัตถเลขาถึงเจ้าหญิงอลิซาเบธอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองพระองค์คืบหน้าไปเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในที่สุดนะคะ พระองค์ก็ทรงสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยราชนาวี ด้วยผลการเรียนเป็นอันดับหนึ่งของรุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ค่ะ
ครับผมโดยที่พระองค์ก็ได้ประจำการในกองทัพเรืออังกฤษนะครับ พระองค์ก็ได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ในกองเรือเมดิเตอร์เรเนียน และกองเรือแปซิฟิกนะครับ จนภายหลังเสร็จสิ้นสงครามนะครับ พระเจ้าจอร์จที่หกได้มีพระราชานุญาตให้เจ้าชายฟิลิปนะครับ และก็เจ้าหญิงอลิซาเบธเนี่ยทรงอภิเษกสมรสกันนะครับ โดยที่ก่อนหน้าจะเข้าร่วมพิธีเนี่ยเจ้าชายฟิลิปก็ต้องสละฐานันดรทั้งหมดของกรีซและเดนมาร์กเพื่อให้กลายมาเป็นสามัญชนและข้าแผ่นดินของสหราชอาณาจักรโดยสมบูรณ์นะครับ ซึ่งพระองค์ก็ได้ใช้ชื่อนามสกุลอังกฤษตามฝั่งพระมารดาก็คือ Mountbatten นะครับผม ก็หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้พระราชทานพระยศเป็น His Royal Highness Prince Philip ดยุคแห่งเอดินบะระ เอิร์ลแห่งเมเรียเนตและบารอนกรีนิชครับผม ซึ่งตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบสี่ ปีเนี่ยนับตั้งแต่พิธีอภิเษกสมรสนะครับ เจ้าชายฟิลิปก็นับเป็นพระราชสวามีผู้อยู่เคียงข้างสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ด้วยความรักและเสียสละจนกระทั่งวาระสุดท้าย พระองค์ก็ได้สิ้นพระชนม์อย่างสงบนะครับ ณ พระราชวังวินเซอร์นะครับ ซึ่งเป็นภาพ background ของผมนะตอนนี้นะครับ
คุณผู้ฟังครับ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด สำนักข่าว บี บี ซี ของอังกฤษก็ได้รายงานว่าเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระ พระราชสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง แห่งราชอาณาจักรได้สิ้นพระชนม์ลงอย่างสงบ ขณะมีพระชนมายุ เก้าสิบเก้า พรรษา ณ พระตำหนักส่วนพระองค์ครับ โดยสำนักพระราชวังของอังกฤษก็ได้ประกาศหมายกำหนดการ การจัดพระราชพิธีพระศพของเจ้าชายฟิลิป โดยจะจัดเป็นพระราชพิธีขนาดเล็ก ไม่ใช่เป็นพระราชพิธีขนาดใหญ่ ดังเช่นงานพระศพของสมาชิกราชวงศ์พระองค์อื่นๆ โดยจะจัดขึ้นณโบสถ์เซนต์จอร์จ พระราชวังวินเซอร์ ซึ่งก็เป็นไปตามพระราชประสงค์ของเจ้าชายฟิลิป ให้จัดพิธีพระศพของพระองค์อย่างเรียบง่าย แล้วก็ไม่ต้องตั้งพระศพให้สาธารณชนมาร่วมแสดงความอาลัยครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ต้น พระราชพิธีพระศพของเจ้าชายฟิลิปนะคะ มีกำหนดเริ่มต้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น โดยประชาชนทั่วสหราชอาณาจักรจะสงบนิ่งไว้อาลัยพร้อมกันในเวลาดังกล่าว ซึ่งขบวนพระดำเนินเสด็จตามหีบพระศพของเจ้าชายฟิลิปนะคะ ประกอบไปด้วยทั้งหมดสี่แถวค่ะ แถวแรกนะคะ ประกอบไปด้วยเจ้าชายชาลส์ มกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษ เจ้าหญิงแอน พระราชกุมารี แถวที่สอง ประกอบไปด้วยเจ้าชายแอนดรูว์ ดยุคแห่งยอร์ก และเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด เอิร์ลแห่งเวสเซ็กซ์ค่ะ แถวที่สามนะคะ ประกอบไปด้วยเจ้าชายวิลเลียม ดยุคแห่งเคมบริดจ์ คุณปีเตอร์ฟิลิปส์ และเจ้าชายแฮร์รี่ ดยุคแห่งซัสเซ็กซ์ค่ะแถวสุดท้ายนะคะ ประกอบไปด้วย เดวิด อาร์มสตรอง โจนส์ เอิร์ลที่สองแห่งสโนดอน และพลเรือโททิโมธี ลอเรนซ์ค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีพระบรมราชวงศ์และเชื้อพระวงศ์อื่นๆนะครับอาทิคามิล่าดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์นะครับพระชายาในเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์แคทเธอรีนดัชเชสแห่งเคมบริดจ์พระชายาในเจ้าชายวิลเลียมนะครับเจ้าหญิงเบียทริสและเจ้าหญิงยูเชนีพระธิดาในเจ้าชายแอนดรูว์ ซาร่าทินดอลพระธิดาในเจ้าหญิงแอนตลอดจนพระญาติชาวเยอรมันของเจ้าชายฟิลิปและเลขาส่วนพระองค์ของเจ้าชายฟิลิปด้วยนะครับ ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นพิธีนะครับหีบพระศพของเจ้าชายฟิลิปเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ที่ห้องใต้ดินหลวงเบื้องล่างของบริเวณร้องเพลงสวดเป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อจะรอฝังพร้อมสมเด็จพระราชินีนาถนะครับเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตนะครับที่สวนฟอกมอร์พระราชวังวินเซอร์นะครับซึ่งก็เป็นที่ฝังพระศพเป็นสุสานหลวงนะครับที่ฝังพระศพของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียเจ้าชายอัลเบิร์ตพระราชสวามีตลอดจนพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่แปดพระมาตุลานะครับหรือว่าที่เรียกเป็นคำสามัญก็คือเป็นลุงของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองนั่นเองครับ
คุณผู้ฟังครับ การจัดงานพระศพของเจ้าชายฟิลิปในครั้งนี้ ก็ถูกปรับให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมงานไม่เกิน สามสิบ คน ซึ่งจากเดิมกำหนดไว้ถึง แปดร้อย คนทีเดียวครับ ตลอดพิธีการตั้งแต่การเคลื่อนขบวนพระศพของเจ้าชายฟิลิปไปยังโบสถ์เซนต์จอร์จภายในพระราชวังวินเซอร์นั้นนะครับ ก็ได้ให้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศอีกด้วยครับ นอกจากการจำกัดผู้เข้าร่วมงานแล้วนะครับ ทางพระราชวังบักกิงแฮมก็ได้เปิดให้ประชาชนมีโอกาสได้ลงนามถวายความอาลัยแบบออนไลน์นะครับ ให้แก่เจ้าชายฟิลิปอีกด้วย นอกจากนั้นแล้วก็ได้ขอความร่วมมือจากประชาชนให้งดวางดอกไม้หรือจุดเทียนหน้าพระราชวังวินเซอร์ เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วยังขอให้ประชาชนนั้นร่วมบริจาคเงินเพื่อการกุศลแทนครับ
ครับผมเอาละครับคราวนี้เราก็มาดูแง่มุมด้านพิธีการทูตนะครับในพระราชพิธีดังกล่าวนะครับเริ่มแรกเลยก็คือในการจัดริ้วขบวนของเชื้อพระวงศ์เนี่ยก็จะมีลำดับตามที่คุณเบียร์ได้กล่าวให้ฟังไปแล้วนะครับแต่จุดที่อยากให้สังเกตกันก็คือขบวนนี้เนี่ยเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่นะครับท่านไม่ได้ดำเนินเคียงข้างกันนะครับเนื่องจากว่าเจ้าชายแฮร์รี่ท่านก็ได้สละฐานะดอนศักดิ์นะครับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยก็จะมีคุณปีเตอร์ฟิลิปโอรสในเจ้าหญิงแอนเดินขั้นระหว่างกลางนะครับรวมทั้ง ฉลองพระองค์ของเจ้าชายแฮร์รี่ในครั้งนี้ก็จะไม่ได้เป็นเครื่องแบบทหารด้วยนะครับผมทั้งนี้เนี่ยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่จะพยายามจะถวายพระเกียรติให้กับสมาชิกทุกคนในพระราชวงศ์อย่างสูงที่สุดนะครับไม่ให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการแต่งกายเรื่องการจัดลำดับเนี่ยจึงเป็นเหตุการณ์ที่ต้องมีการคิดวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับเพื่อให้เป็นไปตามหลักพิธีการทูตและก็โบราณราชประเพณีตามที่เคยปฏิบัติกันมาครับผม
ใช่เลยครับน้องมาร์คน้องเบียร์นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพิธีการทูตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบข่าวการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายฟิลิป พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร ในการที่เจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งอดินบะระพระราชสวามีสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีใจความว่า ฝ่าพระบาท หม่อมฉันและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งต่อการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งอดินบะระ หม่อมฉันและประชาชนชาวไทยขอร่วมอาลัยต่อการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้กับประชาชนในสหราชอาณาจักรรวมทั้งชาวโลกในนานาประเทศผู้ซึ่งชีวิตได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นโดยได้รับประโยชน์จากพระราชกรณียกิจที่ดยุคแห่งอดินบะระได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดพระชนชีพ ความทรงจำอันซาบซึ้งและความภาคภูมิใจเมื่อชาวไทยรำลึกถึงภาพการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยครั้งประวัติศาสตร์ของฝ่าพระบาทพร้อมด้วยดยุคแห่งอดินบะระซึ่งเสด็จอยู่เคียงข้างถึงสองครั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในฐานะพระราชอัครดุกะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชบิดาของหม่อมฉัน และในครั้งต่อๆมาที่ดยุคแห่งอดินบะระได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยในฐานะองค์ประธานองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลนั้น ประชาชนชาวไทยก็ยังคงจดจำระลึกได้ถึงพระราชปรารถนาที่จะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในความรักและความใส่ใจต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งได้ส่งผลให้เกิดโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติขึ้นเป็นจำนวนมากในกาลต่อมา หม่อมฉันในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาทพระราชวงศ์และประชาชนชาวบริติช ทั้งขอร่วมแสดงความอาลัยอย่างที่สุดต่อการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอันใหญ่หลวงครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ยังมีพระประมุขและผู้นำของนานาประเทศที่ได้ส่งพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยและสารแสดงความเสียใจเพื่อร่วมอาลัยต่อการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายฟิลิป ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ สิบหก กุสตาฟแห่งสวีเดน สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปแห่งเบลเยียม นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งอินเดียครับผม ในแง่มุมของพิธีการทูตแล้วเนี่ยการส่งพระราชสารหรือสารไม่ว่าจะเป็นการแสดงความยินดีหรือแสดงความอาลัยต่อเหตุการณ์ต่างๆนั้นนะครับถือว่าเป็นการแสดงมารยาททางการทูตและเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างสองประเทศให้มั่นคงต่อไปครับ
ใช่แล้วค่ะคุณมาร์คนอกจากที่ประมุขของรัฐหรือผู้นำรัฐบาลจะส่งพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยหรือสารแสดงความเสียใจไปยังสหราชอาณาจักรแล้วนะคะรัฐบาลของอังกฤษเองก็ประกาศว่าที่ทำการรัฐบาลทุกแห่งนะคะจะทำการลดธงสหภาพหรือธงยูเนียนแจ็คนะคะลงครึ่งเสาจนถึงวันหลังพระราชพิธีพระศพของเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระค่ะ ซึ่งการลดธงครึ่งเสานะคะถือว่าเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาอย่างช้านานและสะท้อนงานด้านพิธีการทูตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าการลดธงครึ่งเสานะคะ ไม่ใช่เพียงแต่แสดงความอาลัยต่อผู้วายชนเท่านั้นนะคะ ยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและการให้เกียรติต่อผู้วายชนอีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ขออนุญาตให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการลดธงครึ่งเสาตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีธรรมเนียมอยู่ก็เพื่อเป็นนัยยะ เพื่อเว้นที่ให้แก่ธงแห่งความตายที่มองไม่เห็น The Invisible Flag of Death นั่นเองนะครับ ให้ได้โบกตระหง่านอยู่บนยอดเสา เป็นการแสดงให้เห็นว่าความตายนั้นมีพลังอำนาจ การมีอยู่และการปรากฏของความตาย อันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญไม่มียกเว้น บางประเทศก็มีธรรมเนียมที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นธงชาติของซาอุดิอาระเบีย อิหร่าน อิรัก หรืออัฟกานิสถานนะครับ จะไม่ชักธงลงครึ่งเสา เนื่องจากบนธงนั้นมีข้อความซะฮาดะที่แปลว่าเป็นคำกล่าวปฏิญาณตนต่อพระอัลเลาะห์นะครับ รวมถึงคำว่าตักบีรแทนคำว่าอัลลอฮูอักบาร์ แปลว่าพระอัลเลาะห์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ หรือพระอัลเลาะห์ยิ่งใหญ่ที่สุด อันเป็นพระนามของพระอัลเลาะห์ปรากฏอยู่บนผืนธง ดังนั้นจึงไม่สามารถใช้ธงนี้แสดงความอาลัยได้นะครับ เนื่องด้วยความเชื่อในศาสนาอิสลามว่าพระอัลเลาะห์ทรงเป็นสิ่งสูงสุดไม่มีอื่นใดเหนือกว่า และทุกสิ่งถูกกำหนดขึ้นโดยพระองค์ครับ ขณะเดียวกันนะครับ ธรรมเนียมการไว้ทุกข์ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีการเพิ่มแถบผ้าสีดำอันเป็นการแสดงสัญลักษณ์ไว้ทุกข์ไว้เหนือธงชาติญี่ปุ่น ส่วนของประเทศไทยนะครับ เราจะลดธงเพียงหนึ่งในสามของเสาธงนั่นเองครับผม
เอาละครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับโบสถ์เซนต์จอร์จพระราชวังวินเซอร์ ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีพระศพของเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ โบสถ์เซนต์จอร์จแห่งนี้นะคะ ก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ สิบสี่ โดยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สาม นอกจากจะเป็นสถานที่สำคัญของพระราชวังวินเซอร์แล้วนะคะ โบสถ์เซนต์จอร์จแห่งนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นโบสถ์ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษเลยค่ะ เพราะว่ามีการออกแบบทั้งภายนอกและภายในที่สวยงามตระการตา โดยมีสถาปัตยกรรมเป็นแบบโกธิกแนวตั้ง ประดับประดาหน้าต่างไปด้วยกระจกสีสวยงามรอบด้านนะคะ พร้อมกับการตกแต่งภายในทั้งเพดานและผนังด้านข้างที่ละเอียดอ่อนวิจิตรบรรจง ขนาดความยิ่งใหญ่ของโบสถ์เซนต์จอร์จแห่งนี้นะคะ สามารถรองรับผู้คนได้ถึง แปดร้อย คนเลยค่ะ โบสถ์เซนต์จอร์จแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่สำคัญของราชวงศ์อังกฤษ หนึ่งในพระราชพิธีสำคัญที่มักจะจัดขึ้นที่นี่นะคะ ก็คือพิธีอภิเษกสมรสและพิธีเสกสมรสของสมาชิกในราชวงศ์ มีเจ้าหญิงและเจ้าชายหลายพระองค์เลยนะคะ ที่ได้จัดพิธีอภิเษกสมรสและพิธีเสกสมรสภายในโบสถ์แห่งนี้ ซึ่งเจ้าชายชาลและคามิล่า ดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์นะคะ ก็ได้เลือกใช้โบสถ์แห่งนี้เป็นสถานที่ในการอภิเษกสมรสเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีคู่อื่นที่ใช้โบสถ์เซนต์จอร์จแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่อภิเษกสมรสและพิธีเสกสมรสเช่นเดียวกันค่ะ อาทิเช่น เจ้าชายแฮร์รี่ ดยุคแห่งซัสเซ็กซ์ และเมแกน มาร์เคิล พีเตอร์ ฟิลิปส์ และออทัม แพทริเซีย เคลลี่ และเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด เอิร์ลแห่งเวสเซ็กซ์ และโซฟี เคาน์เทสแห่งเวสเซ็กซ์ค่ะ
คุณผู้ฟังครับนอกจากนั้นนะครับสถานที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่จัดพระราชพิธีพระศพแล้วก็เก็บพระศพของกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์อีกหลายพระองค์นะครับอาทิเช่นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สี่แห่งอังกฤษพระเจ้าเฮนรี่ที่หกแห่งอังกฤษพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดแห่งอังกฤษ แล้วก็เจนซี่มัวร์พระราชินีแห่งอังกฤษ นอกจากนั้นก็ยังมีพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งแห่งอังกฤษพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดแห่งอังกฤษรวมไปถึงพระราชินีอเล็กซานดราแห่งเดนมาร์กแล้วก็ยังมีพระราชวงศ์อีกหลายพระองค์นะครับได้จัดพิธีพระศพแล้วก็เก็บพระศพไว้ที่นี่ครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังมาถึงในช่วงสุดท้ายนะครับขออนุญาตเสริมเป็นเกร็ดความรู้นะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหราชอาณาจักรนะครับให้ได้เห็นว่าเรามีพัฒนาการทางความสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยมาอย่างช้านานนะครับซึ่งถ้าจะย้อนกลับไปจริงๆเนี่ยก็ไปประมาณสี่ร้อยปีที่แล้วเลยนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับก็ในช่วงศตวรรษที่สิบหกเป็นต้นมาเนี่ยชาติมหาอำนาจในยุโรปก็ได้ออกสำรวจดินแดนต่างๆทั่วโลกนะครับรวมถึงแผ่นดินอุษาคเนย์ของเราด้วยนะครับอังกฤษเองก็ได้เข้ามามีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้านะครับกับราชสำนักกรุงศรีอยุธยานะครับรวมถึงหัวเมืองทั่วคาบสมุทรเลยนะครับซึ่งก็ทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติเนี่ยก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาตามลำดับนะครับจนในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับก็มีราชทูตของอังกฤษสองคณะเข้ามานะครับดำเนินการทำสนธิสัญญาเกิดขึ้นนะครับซึ่งคุณผู้ฟังก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็มีสนธิสัญญาเบอร์นี่และสนธิสัญญาเบลริงนั่นเองนะครับซึ่งสนธิสัญญาเบลริงเนี่ยก็เป็นต้นเหตุให้เกิดการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่สิบแปดเมษายนสองพันสามร้อยเก้าสิบแปดนะครับอังกฤษเนี่ยก็ได้ตั้งสถานกงสุลขึ้นในประเทศไทยนะครับ ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับเราเองเนี่ยราชสำนักสยามเราก็ได้ส่งราชทูตไปประจำการที่สถานทูตณกรุงลอนดอนนะครับซึ่งใน อี พี ที่แล้วเราก็ได้กล่าวไปแล้วว่าสถานทูตณกรุงลอนดอนเนี่ยเป็นสถานทูตแห่งแรกของไทยในต่างประเทศใช่ไหมครับในการนี้เนี่ยเราก็ได้ส่งพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าปฤษฎางค์นะครับเป็นราชทูตเข้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสารตาตั้งแด่สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียนั่นเองครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับมิตรภาพระหว่างสองประเทศนะครับก็มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองการค้าเศรษฐกิจสังคมนะครับรวมไปถึงมีการแลกเปลี่ยนอย่างเสรีนะครับด้านแนวคิดเทคโนโลยีและวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยในแง่ของการศึกษานะครับดังที่เราจะได้เห็นว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเป็นต้นมานะครับเจ้าฟ้าเจ้านายของเราหลายพระองค์ก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียนนะครับในอังกฤษนะครับรวมถึงประเทศยุโรปอื่นๆนะครับและก็ได้นำวิทยาการต่างๆนะครับกลับมาพัฒนาประเทศนะครับผมแล้วก็รัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้มีการส่งนักเรียนทุนนะครับภายใต้ชื่อ King Scholarship นะครับเพื่อไปศึกษาเล่าเรียนที่ยุโรปเช่นกันครับนับเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผ่านการศึกษาที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผม
คุณผู้ฟังครับวันนี้เราได้ฟังแง่มุมทางด้านพิธีการทูตภายใต้การจัดพระราชพิธีพระศพของเจ้าชายฟิลิปไปเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดลำดับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งพระราชสารหรือส่งสารแสดงความเสียใจหรือว่าจะเป็นเรื่องของการลดธงครึ่งเสาก็ตามนะครับซึ่งทั้งหมดที่เราพูดนี้มันอยู่ในเรื่องของหลักพิธีการทูตซึ่งถ้าเราเข้าใจในเรื่องของหลักพิธีการทูตแล้วเนี่ยก็จะทำให้การจัดงานนั้นๆได้ประสบความสำเร็จแล้วก็จัดได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงอีกแล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามแล้วก็กลับมาพบกับพวกเราสามคนได้ใหม่นะครับในรายการวาไรตี้การทูตรู้ลึกทุกเรื่องราวรู้จริงทุกขั้นตอนกับที่นี่วาไรตี้การทูตวิทยุการทูตเพื่อคุณทุกคนนะครับออกอากาศเป็นประจำทางสถานีวิทยุสราญรมแห่งนี้แหละครับทุกๆเช้าวันศุกร์นะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปีนี้คงเป็นปีที่หนักมากสำหรับพี่ๆน้องๆใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ที่อาจทำให้น้ำหนักของบางคนเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจ แต่ถึงจะอยู่บ้านหรือ work from home กระทรวงการต่างประเทศก็ยังอยู่ข้างๆเราเสมอ และไม่ว่าคนไทยที่ไหนในโลกจะประสบปัญหาใดๆในต่างประเทศ เช่น เจ็บป่วย แรงงานถูกหลอก ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ หนังสือเดินทางหาย หมดอายุ รวมถึงได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำจากกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านช่องทางต่างๆ มากมาย ช่องทางติดต่อกระทรวงการต่างประเทศ Facebook เว็บไซต์ ไลน์ Twitter Instagram และแอปพลิเคชัน Thai Consular หรือจะโทรหาสายด่วนสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ก็ได้นะครับ การทูตเพื่อประชาชนทุกแห่งหนเราดูแล